อุ้ยนี่มีถังขยะพอดีไปเก็บดีน้อง
มีขวดปะวะ
เออ
เอาเฮ้ยทำอะไรกันนะ เฮ้ยไปเก็บที่อื่นเลยไปทำมาหากินที่อื่น
ชีวิตเขาน่าสงสารเนาะคนเราเลือกเกิดไม่ได้มึงก็อย่าไปทำร้ายเขานะเว้ย
ครับนาย ก็แค่คนจนไปสนใจแล้ววะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เอาพี่อิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากกินมากใช่ปะฮะอยากกินมากใช่ปะ อยากกินมากใช่ปะ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมียกูแม่งบ่นทั้งวัน บ่นได้บ่นดีบ่นมาทั้งวันไม่มีวันหยุดเลย
อุ้ยนี่มีถังขยะพอดีไปเก็บดีน้อง
มีขวดปะวะ
มีครับ
เฮ้ยมีอยู่มี
เออ
เอาเฮ้ยทำอะไรกันนะ เฮ้ยไปเก็บที่อื่นเลยไปทำมาหากินที่อื่น
ผมเก็บไม่ได้เหรอ
ไปเลยไปที่อื่นเลย
ไปหาที่อื่นก็ได้ที่อื่นก็น่ามี
น้องเป็นไรไหมอะเปียกไหม
ไม่เป็นไรพี่อะ
ไม่เป็นไร
เปียกตรงไหนหรือเปล่า ไม่เปียกเหรอ
ขวดก็ยิ่งได้น้อยทำไมต้องมีคนที่พวกใจร้ายกับเราแบบนี้ด้วยวะ
เราแค่มาเก็บขวด
เราก็ไม่เคยทำร้ายใครนะเว้ย
ผมได้แค่3เองเนี่ยวันเนี้ย
ไม่เป็นไรหวังว่ามันจะมีขวดอยู่ข้างหน้าก็ได้เราอย่าไปท้อกับชีวิต อย่างน้อยเราก็ไม่เคยเดือดร้อนใครไม่เคยทำร้ายใครนะความจริงอะ
ใช่เราก็แค่มาเก็บขวดของเราพวกวะ
นี่พี่อยากจะบอกแกนะเว้ยแกต้องเห็นค่าของคนไม่ว่าเราจะเกิดมาแบบไหนก็ตามแกรู้ไหม ไปเดี๋ยวเราไปหาขวดกันต่อเถอะ เหนื่อยจังวันนี้แดดร้อนมากเลย ขวดก็แทบจะไม่มีแล้วเนี่ยแล้วเราจะหาเงินมาจากไหนเนี่ย
ได้ไม่กี่ขวดเองพี่ผมเหนื่อยมากเลยอ่ะ
น้องกินข้าวยังอ่ะ
ยังเลยเราพักกินข้าวก่อนไหม
ได้
ร้อนมากเลย
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่มีขวดนะเราไม่มีเงินให้พ่อกับแม่เราแน่นอน
ข้าวก็ไม่มีกินแล้วอ่ะอันนี้มื้อสุดท้ายแล้วเนี่ย
กล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
งั้นน้องกินก่อนก็ได้
กินก่อน
พี่เสียสละให้น้อง
โอ้
น่ากินมากเลยอ่ะอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาขวดกันต่อเนาะ
ได้
โอเคน้องรีบกินเลยพี่อิ่มแล้ว
ฮะ อิ่มแล้วเหรอ
กินคำเดียวก็อิ่มแล้วเย้น้องกินเก่งพี่ก็ดีใจน้องกินเยอะไปพี่ก็ใจหาย โอ้ยวันนี้เพิ่งได้2 ขวดเองอะทำไมขวดน้ำหายากจังเลยอะ
น้องได้3 ขวดเอง
ถึงโลยัง
โอ้โห3 ขวดจะถึงโลได้ไงนิดเดียวเอง
ทำไมชีวิตเราอะมันลำบากขนาดนี้วะ
อยากเกิดเป็นคนรวยเนาะ
หวังว่าสักวันโลกจะใจดีกับเราบ้าง
ชีวิตเขาน่าสงสารเนาะคนเราเลือกเกิดไม่ได้มึงก็อย่าไปทำร้ายเขานะเว้ย
ครับนาย ก็แค่คนจนไม่สนใจเราอะ
นายเสร็จยังวันนี้
หิว
หิวมากเลยอ่ะ
โอ้ยหิวแล้วเดี๋ยวไปทำงานกันก่อน
ท้องร้องเลยเนี่ย
หืม อร่อยว่ะ
น่ากินอ่ะพี่
มันไหว เนาะ เดี๋ยวไปเก็บขวดขายนี่ไงน้องน้องตรงนู้นก็มีขวดเก็บมาให้หมด จะได้กินข้าว
หิวแล้วเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มีข้าวกินขวดหลายขวดเลย
อิ่มแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
พี่อิ่มแล้วไม่ใช่หรอ
กูทิ้งแล้วนะเว้ยมึงจะเก็บมากินไหมวะ
ก็พี่อิ่มแล้วก็ผมขอกินต่อไม่ได้หรอ
อยากกินมากใช่ปะ ฮะ อยากกินมากใช่ปะ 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 มึงอยากกินนักใช่ไหมสมหน้ามึงกินไปดิมึงอยากกินเนี่ยเหรอ เอาไปกินดิ
มันเกินไปไหม ไม่ให้แล้วมาทำร้ายกันอย่างนี้ได้ไง เราก็มีศักดิ์ศรีพอนะเว้ย
อี โอ้โหมันทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
น้องอย่าไปทำอย่างนั้นอีกถ้าหิวข้าวก็ไม่ต้องไปขอใครพวกนี้มันใจร้ายมีตังค์แต่แม่งโคตรใจร้ายเลย ไม่เป็นไรน้องไม่ต้องร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปหาเงินซื้อข้าวกันกินเองไม่เป็นไรนะน้อง มันต้องมีอยู่แล้วแหละที่คนพวกนี้จะต้องเหยียดเรามันเป็นเรื่องธรรมดา
พี่แต่ผมยังไม่ได้ทำความเดือดร้อนเลยคือเขาทิ้งข้าวไว้แล้วผมก็แค่หยิบไปกินน่ะก็เขาทิ้งแล้วอ่ะ
ก็เราไม่ได้ไปขอเขาไงเขาไม่ได้ให้เรากินไงน้อง บางมุมมองของคนแต่ละคนอ่ะมันมองไม่เหมือนกันหรอกเราแค่คิดบวกไว้จำไว้นะบางครั้งอ่ะโลกจะใจดีกับเราแต่เราอย่าไปคิดลบก็พอโอเคไหม
โอเค
ไป ยิ้มสู้
ไป
คิดบวกไว้แล้วชีวิตเรามันจะดีขึ้น
เลยต่อ
ไอ้ฟิลกูซื้อง้อมาฝากสองคนนั้นอ่ะเอาไปให้เขาหน่อยไป
เฮ้ย นายฉันฝากงอมาให้
เฮ้ยนายนี่นาคนที่เอาข้าวราดใส่หัวน้องเราแกขอโทษน้องเราเดี๋ยวนี้ถึงพวกเราจะเป็นคนเก็บขยะแต่เราก็มีศักดิ์ศรีมากพอ
เอาไปเถอะ
แกคิดว่าแกเป็นใครวะทำไมถึงมาทำร้ายพวกเราแบบนี้
เฮ้ย เกินไปปะวะ
ไปรับของมันทำไมถ้ามันทำอย่างเงี้ย
ก็เราไม่มีอะไรกินแล้วนะพี่อันนี้คือข้าวมื้อสุดท้ายเราเลยนะ
คนหน้าตาก็ดีแต่ดูนิสัยมันดิโคตรชั่วเลย
ให้ก็ให้ไม่ดีวะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็ให้เราพอมาทำความหิวของเราได้น้องเอาไปฝากพ่อกับแม่เราเถอะ
หิวมากเลย
อร่อยจังเลยไม่เคยได้ตกไม่เคยได้ตกไม่เคยได้ตกตกตก ไม่เคยได้กินเงาะเลย
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อร่อยเมื่อกี้จะเงาะกับติดคอ
เอางอไปให้แล้วครับนาย
ทำไมง้อหล่นแบบนั้นอ่ะ
หลุดมือครับนาย
แล้วทำไมไม่ช่วยเขาเก็บอ่ะแค่เรื่องแค่นี้เองอ่ะ
ขอโทษครับนาย
ไปขับรถไป
ครับ
อ่ะ ผมให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะนอนหยุดนอน
พี่แต่มันเยอะมากเลยนะเรากิน
แต่เราเต็มใจให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณพี่นะคะถึงเราจะเป็นคนจนแต่เราไม่เคยที่จะเอาเงินแบบนี้
พี่แต่มันกินได้หลายมื้อมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเราหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงเราดีกว่า
เรายินดีที่จะให้จริง
ให้เราทำงานดีกว่ามาเอาเงินแบบนี้เปล่าๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณพี่นะคะ
ไม่เอาจริงเหรอพี่
พวกเธ เราจะให้จริงๆนะเราอยากให้
แต่เราไม่ต้องการให้เราทำงานเถอะแล้วเธอจะให้เราเยอะขนาดนี้มันเยอะเกินไป
รับไปเถอะนะ รับไปเถอะ
เธอรู้ไหม ว่าเราคือเจ้าของบริษัท
ฮะ
คนเก็บขวดน้ำแห่งประเทศไทย
ฮะ
ที่เก็บขวดน้ำนับล้านขวดและมีเงินเป็นแสนล้าน
ไป ไปเลยมึงเก็บคนขายไป
อยากเล่นอยากเล่น
โอเคเราให้นะจริงๆแล้วนะ เอาไปได้
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ขอบคุณเธอมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เราจะไม่ลืมบุญคุณนี้ของเจ้า
อะไรของมันวะนะ
โอ้ยทำไมนายให้เงินมันเยอะจังวะ ไม่ได้ละต้องไปเอาคืนมาซะละ
นี่พวกเธอ
ฮะ
เอาเงินที่นายฉันให้มา
อะไรเขาให้เราแล้ว
เอามา
อะไรของแกเนี่ย
เอาเงินมา
เราไม่มี
ฉันเห็น
เราไม่ได้ให้
ไม่มีเว้ย
จะเอามาไหม
เฮ้ย
เอาเงินมา
เฮ้ยอย่า
บอกให้เอามาไง
มันเป็นของเราแล้วแล้วแกจะมาขออีกรอบทำไมวะ
ใช่และนี่
จะให้ไม่ให้
เฮ้ยแกจะทำอะไรวะ
บอกให้เอาเงินมา
เฮ้ย
แกอย่าทำน้องแล้วนะ
เสื้อขาดมาแล้วเนี่ย
แกอย่ามาทำน้องเรา
เอาเงินมา
เฮ้ย
ช่วย
เงินอยู่ไหน
อย่าเฮ้ยไม่มีเว้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
เงินอยู่ไหน
กูไม่มีเงิน
ไม่มี อย่าไป
เฮ้ย เงินพวกกู
เมื่อกี้ทำอะไร
เปล่าครับนาย
แน่ใจ
ครับ
สารภาพมา
พอดีผมให้เขาเอาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวครับนาย
สารภาพมา
ผม เอาเงินเขามาครับ
ไปแย่งเขามาทำไม อยากได้เหรอ
ไม่ครับจะเอามาคืนครับ
เอาไปคืนเขาไป
ครับ
ไปเดินไป
พอดีนายให้เอาเงินมาคืนอ่ะ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ น้องเรามีของเอาเงินไปกินข้าว
โหเยอะมากเลยนะพี่
ใช่เรากลับบ้านกันจริงๆนะวันนี้ ขอบคุณเธอมากเลยนะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
คนเราอ่ะจะรวยหรือจนอ่ะก็อย่าไปทำร้ายเขารู้ไหมอย่าไปดูถูกเขาต่อให้เขาจะเป็นคนรวยหรือคนจนอ่ะเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราโปรดให้คุณค่าของคนด้วย
ครับ
ขอโทษเขาซะ
ขอโทษครับ
ไหว้พระเถอะลูก
หันหลัง
ทับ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 
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปสำหรับวันนี้นะ
เดี๋ยวเฮ้ย
ไปไหน
คิวเยอะเกิน
ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนก็มีค่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคนนะคะทุกคนโอเคไหมอาชีพทุกอาชีพมีค่าหมด
ก็พูดหมดแล้ว
อย่าทำร้ายคนเข้าใจไหม
เขาพูดหมดแล้ว
เ
งินอ่ะ
เนียน
เอาให้ไปแล้วนี่
เงินอยู่กับใครอ่ะ
อ้าวใครอ่ะใครเอาไปอ่ะ
อยู่นี่ไง
หันหลังอย่าทำตัวแบบนี้รู้ไหม
หันหลังอย่าจันไรครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายรอรับชมคลิปอื่นเลย
มา